การใช้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชอย่างถูกต้องและปลอดภัย สิ่งหนึ่งควรปฏิบัติคือการใช้อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคล PPE และวิธีการใช้ที่ถูกต้อง สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชมีโอกาสผ่านเข้าสู่ร่างกายของเราได้ 3 ช่องทางหลักคือ ทางเดินหายใจ ทางเดินอาหาร และทางผิวหนัง ซึ่งผิวหนังคือส่วนที่มีโอกาสสัมผัสกับสารมากที่สุด โดยเฉพาะดวงตาและอวัยวะสืบพันธุ์ ดังนั้นวิธีป้องกันหรือลดความเสี่ยงเพื่อไม่ให้สารเข้าสู่ร่างกาย จึงต้องใช้อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคล 1. ชุดป้องกันสารเคมี ประกอบด้วยเสื้อเชิ้ตแขนยาวและกางเกงขายาวติดกันเป็นชิ้นเดียวหรือแยกกันก็ได้ เพื่อช่วยป้องกันสารกำจัดศัตรูพืชสัมผัสร่างกาย 2. รองเท้าบูทยาง โดยจะต้องนำชายกางเกงขายาวออกนอกรองเท้าบูท 3. ถุงมือยางสังเคราะห์ ควรสวมทุกครั้งเพื่อป้องกันสารกำจัดศัตรูพืชสัมผัสผิวหนัง 4. หน้ากากบังหน้าหรือแว่นตา ป้องกันสารกำจัดศัตรูพืชกระเด็นมาโดนใบหน้า จมูกและปาก หรือสวมแว่นป้องกันดวงตาโดยเฉพาะขนาดผสม 5. หน้ากากป้องกันสารเคมี ป้องกันสารกำจัดศัตรูพืชที่อาจเข้าสู่ระบบหายใจ มี 2 ชนิด 1. ชนิดใช้แล้วทิ้ง 2. ชนิดเปลี่ยนไส้กรอง ควรเปลี่ยนไส้กรองเมื่อหายใจลำบากหรือได้กลิ่นสารเคมี ไม่ควรใช้หน้ากากชนิดฟองน้ำ 6. พลาสติกกันเปื้อน ควรสวมพลาสติกกันเปื้อนเพื่อป้องกันสารกำจัดศัตรูพืชกระเด็นมาถูกร่างกายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง โดยสวมพลาสติกกันเปื้อนคลุมลงมาจนถึงระดับเข่า ก่อนสวมใส่ทุกครั้งต้องตรวจสอบอุปกรณ์ให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ หากพบว่าชำรุดต้องเปลี่ยนใหม่ทันที เพื่อลดความเสี่ยงและป้องกันไม่ให้สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชเข้าสู่ร่างกาย